คุณเคยจินตนาการไหมว่าความคลาสสิกเหนือกาลเวลาจะสามารถผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวขนาดไหน Vespa Primavera 2025 คือคำตอบของคำถามนั้นรถสกูตเตอร์ระดับตำนานจากอิตาลีที่ยังคงเสน่ห์แห่งศิลปะการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมยกระดับความล้ำสมัยในทุกมิติ มันไม่ใช่เพียงพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่คือสัญลักษณ์ของอิสระและรสนิยม ที่พร้อมจะสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ในทุกจังหวะของชีวิต วันนี้ช่อง Auto Pulse จะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Vespa Primavera 2025 อย่างใกล้ชิดที่สุดรถที่รวมความหรูหราเหนือเวลาเข้ากับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็น Vespa Primavera 2025 คุณจะสัมผัสได้ถึงความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์ของ Vespa ที่ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงเส้นสายของตัวถังยังคงความโค้งมนคลาสสิก แต่เพิ่มเติมด้วยรายละเอียดที่ทันสมัยและเฉียบคมยิ่งขึ้น ตัวถังโลหะทั้งคันถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา ไฟหน้าเลดทรงกลมสไตล์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น และยังคงกลิ่นอายแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด 12 นิ้วที่ช่วยให้การทรงตัวเป็นไปอย่างมั่นคง และดูโดดเด่นในทุกมุมมอง เรียกได้ว่าทุกเส้นสายและทุกจุดของ Vespa Primavera ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความงามในแบบที่ไม่มีใครเหมือน แต่ Vespa ไม่เคยโดดเด่นแค่เพียงรูปลักษณ์เท่านั้น เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความงดงามนั้นคือหัวใจสำคัญของสมรรถนะ เครื่องยนต์ i-Get 150 cc รุ่นใหม่ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ ลดมลพิษและเพิ่มกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงเครื่องยนต์เงียบนุ่มนวลและให้ความรู้สึกมั่นใจในทุกครั้งที่สตาร์ท ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT รุ่นปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ต่อเนื่องไม่สะดุด ไม่ว่าจะเร่งหรือชะลอการขับขี่ยังคงราบรื่นและมั่นคง เหมาะกับทั้งการขับในเมืองที่รถติดหรือการขับขี่ระยะไกล Primavera ยังคงให้ความรู้สึกที่ควบคุมง่ายและสนุกในทุกจังหวะขององค์การขับขี่ ในด้านการประหยัดน้ำมัน Vespa Primavera 2025 ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรและยังผ่านมาตรฐานมลพิษยูโร 5 ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสูงสุดในยุโรป ทำให้ Primavera เป็นทั้งมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ขับขี่ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ single arm และโช้คหลังคู่ได้รับการปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้การขับขี่บนถนนขรุขระหรือทางโค้งยังคงให้ความนุ่มนวลและมั่นใจ โครงสร้างโลหะแบบโมโนคอกของเวสป้าช่วยให้รถมีความสมดุลและแข็งแรงมากขึ้น เพิ่มความมั่นคงทุกครั้งที่เข้าโค้งหรือหยุดรถอย่างกระทันหัน ในส่วนของความสะดวกสบาย Vespa Primavera 2025 ยังคงใส่ใจในทุกรายละเอียดเบาะหนังแท้ถูกออกแบบตามหลักสรีระ ให้ความนุ่มนวลและรองรับได้ดีทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน พื้นที่ใต้เบาะกว้างขวางสามารถเก็บหมวกกันน็อกหรือของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย พร้อมช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ หน้าจอดิจิทัลแสดงผลข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางระดับน้ำมัน หรือการแจ้งเตือนต่างๆ และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยี Vespa MIA ยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อให้คุณฟังเพลงรับสายหรือดูข้อมูลการขับขี่ได้โดยไม่ละสายตาจากถนน ด้านความปลอดภัย Vespa Primavera 2025 ก็ยังคงมาตรฐานระดับสูงด้วยระบบเบรก ABS ที่ช่วยให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นใจแม้ในพื้นผิวลื่น ระบบ Traction Control ช่วยป้องกันการลื่นไถลขณะเร่งเครื่องบนถนนเปียกหรือขรุขระ อีกทั้งยังมีระบบไฟหน้า LED ที่ส่องสว่างชัดเจนให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมในทุกช่วงเวลา ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง และนี่คือ Vespa Primavera 2025 สกูตเตอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกเหนือกาลเวลาเข้ากับเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของรสนิยมและอิสระในแบบของคุณ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่สะท้อนความเป็นตัวเอง ขับง่ายและมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร นี่แหละคือคำตอบขอบคุณที่รับชมช่อง Auto Pulse อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ล่าสุดจากโลกแห่งยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับนวัตกรรมที่กำลังจะเปลี่ยนทุกการเดินทางของคุณให้กลายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ